สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับ วันนี้ก็ New Age หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับนะต่อเนื่องจากตอนก่อนนะครับ ตอนก่อนพูดถึงเรื่อง ยุคธรรมศิวิไลกับการจัดระเบียบโลกใหม่นะฮะมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับนะวันนี้จะมาพูดเรื่อง ระบบ โลก ที่ไม่สมควรจะไปต่อนะครับ ที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบัน เพราะเหตุไหนนะครับนะ ก่อนจะเข้าสู่ยุคธรรมศิวิไลเนี่ยนะครับ หรือว่า เรียกมิติที่ห้านะครับนะสาย New Age ก็เรียกมิติที่ห้านะครับนะ ตอนนี้เราอยู่มิติที่สามกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่มิติที่ห้าหรือยุคธรรมศิวิไลนะครับ เป็นยุคที่กรรมเบาบางนะครับกรรมเบาบางลง แต่ทีนี้คือ มนุษย์โลกตอนนี้มีระบบที่เรียกว่ามันคอยส่งเสริมตัณหาอุปทานความหลงวกวน เยอะเกินไป มันเหมือนมันเหมือนกับมีเครื่องมือ ที่ไม่ไม่ไม่เหมาะกับบารมีที่มีนะครับ ก็เลยก็เลยไปใช้ไปในทางที่ เรียกว่าเบียดเบียนกันสร้างความหลงวกวนต่อกันและกันนะครับ หรือสร้างความหลงวกวนให้ตัวเองนะครับ ส่งเสริมกันหลงกันไปทั้งสังคมนะครับ สังคมโลกนะ อ่านั่นคือกลายเป็นว่าวิบากเวทนาในโลกในสังคมก็เริ่มเยอะขึ้น ถึงแม้จะมีคนทำความดีแต่คือทำความดีก็ทำแบบเอาไง นะทำแบบเอา เอาแบบไหนอ่ะทำทำแล้วก็ถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยนะเออนะแล้วไปลงถ่ายถ่ายรูปไปเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือเล็กๆน้อยๆยังเอาเลยนะเออนั่นแหละนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าตัณหาท่วมโลกนะครับวิบากกรรมก็ท่วมโลกนะ ทีนี้คือโลกธาตุเนี่ย ตอบสนองนะตอบสนองต่อวิบาก มวลวิบากโดยรวมของสังสารวัฏเนี่ยว่ามันถ้าวิบากมากๆโลกก็ขยับนะฮะสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นเกิดเป็น ภัยพิบัติตรงนู้นตรงนี้นะน้ำท่วมแผ่นดินไหวของไฟระเบิดอะไรก็แล้วแต่แห้งแล้งนะครับนะ เพื่อรีเซ็ตวิบากนะครับคือให้เอาวิบากส่วนหนึ่งอ่ะมาให้มนุษย์ในพื้นที่นั้นๆใช้กันไป นะครับมันจะได้ลดลงหน่อย ใช่ไหมทีนี้คือระบบโลกที่เป็นอยู่ตอนนี้มันมันทำให้วิบากมัน มันมันรุนแรงขึ้นเข้มข้นขึ้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยเอ่อมันมันมันเหมาะกับพวกระบบของภาคมารภาคมารเนี่ยเขาจะดูด ก็เขาจะใช้วิบากเวทนา นะของสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย มาเป็นพลังของเขานะครับนะใช้พลังชีวิต นะความบีบคั้นทั้งหลายเนี่ยมาเป็นพลังชีวิตของเขานะครับ ในการต่อ เรียกว่าอำนาจ ของเขาอะนะไปเรื่อยๆนะครับนั่นคือระบบ โลกในปัจจุบันจึงจะไปต่อไม่ได้ในยุคธรรมศิวิไลนะครับนะ มีครั้งหนึ่งครับนานละนะผม ผมคุยกับต่างมนุษย์ต่างดาวอย่างนี้ด้วยนะคือ คุยกันทางจิตอะแต่ว่าผมไม่ต้องนั่งสมาธินะ คือผมนึกถามเลยนะครับ ผมถามว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยอยู่กันยังไงนะ ต่างดาวทั้งหลายนะครับนะ เขาบอกเขาเขาตอบมาทันทีเลยบอกว่าเขาไม่ใช้เงิน เพราะว่าเงินเนี่ยมันทำให้เกิด ความปั่นป่วนวุ่นวายเยอะมากนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดเรียกว่าการเข่นฆ่าประหัตประหารกันการเบียดเบียนกันอะไรเงี้ยนะเขาไม่ใช้เงินนะครับนะ นั่นคือยุคธรรมศิวิไล มันจะไม่มีการใช้เงิน นะครับหรือใช้เป็นแค่สื่อกลางเฉยๆแต่จะไม่มีการระบบการเก็งกำไรหรืออะไรเงี้ยนะแต่มันจะค่อยๆเปลี่ยนนะฮะสุดท้ายก็คือจะไม่ใช้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอใช้เงินปั๊บเนี่ย มันก็จะเกิดการอย่างเงี้ยแหละนะอย่างที่เราเห็นนะปัจจุบันเนี่ยนะนะ มันก็ค่อยๆเปลี่ยนผ่านนะครับเปลี่ยนผ่าน นะแต่ถ้า รีเซ็ตด้วยการใช้ภัยพิบัติเลยก็อาจจะไม่ต้องนะไม่ต้องนะครับเพราะว่าใครเคยอ่านอะไรตำนานยุค พระศรีอริยเมตไตรนะครับนะก็จะมีก็จะเคยอ่านเรื่อง ต้นกัลปพฤกษ์ใช่ไหม ที่นึกอะไรก็ได้นึกอะไรก็ได้นะครับโดยไม่ต้องไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออะนะเออนั่นแหละครับนั่นแหละครับ นี่คือสิ่งที่จะมีขึ้นนะครับ ไม่ใช่ต้นกัลปพฤกษ์อะไรหรอกนะคือมันเหมือนกับพอกรรมเบาบางลงอ่ะในยุคนั้นเนี่ยนะ อยู่กันโดยธรรมมากขึ้นคนสว่างไสวคือมีเนื้อหาอริยะกันเยอะมากๆนะครับนะ เอ่อโลกธาตุก็จะตอบสนองอีกแบบหนึ่งนะครับนะกลายเป็นความอุดมสมบูรณ์เองนะที่ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากนะครับนะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าช่วงเปลี่ยนผ่านตรงนี้ก็จะมีนะครับภาคมารก็ดิ้นรนที่จะรักษาระบบของเขาไว้นะเพราะว่าถ้าคนสว่างกันหมดเขาก็หมดแรงนะครับนะ เขาก็เลยต้องหาเรื่องปั่นป่วนกวนใจ ผู้โปรดเนี่ยใครยิ่งใครก็ตามที่พาผู้คนสว่างไสวมากก็ยิ่งโดนมากนะผมว่าโดนเยอะนะโดนเยอะ จนหลังๆเบื้องบนให้ อำนาจมาในการสะกดนะได้อายสิทธิ์มาในการสะกด ตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยกล้าแหย่มเท่าไหร่นะก็มีไหมยังมีอยู่แต่ว่าแบบ พยายามจะเนียนๆนะแต่ว่าเราก็ได้กลิ่นนะเราก็รู้ว่ามาเราก็สะกดเลยนะครับ คือตอนนี้ไม่ไว้หน้ากันแล้วนะเพราะว่าให้โอกาสมาเยอะมากนะครับแต่เมื่อก่อนก่อน ปีปีก่อนๆนะนะ หลังเออก่อนหน้าปีเนี้ย เออ เขาแกล้งมาตลอดแกล้งหนักเรื่อยๆหนักเรื่อยๆนะจนกระทั่งพอได้อายสิทธิ์ในการสะกดมาปุ๊บตอนนี้แหละ คือตีกลับเลยอ่ะทันทีเลยอ่ะนะเออไม่ให้มันเหิมอ่ะนะครับนะมันก็ขวางอยู่นั่นแหละขวางการโปรดอยู่นั่นแหละนะแล้วก็โปรดเหมือนเดิมไหมโปรดเหมือนเดิมครับนะแต่ว่า ก็ถ้าซ่ามากก็สะกดเลยนะอย่างเงี้ยนะครับนะไม่เอาไว้นะครับสะกดแล้วก็ให้มันได้ยินเสียงสัจธรรมด้วยนึกภาพไหม สะกดแบบปลายเปิดไว้ถ้ายอมอโหสิ ยอมขอขมากรรมเองก็จะหลุดเองนะเออ แต่มันโกหกไม่ได้นะพวกนี้นะ มันต้อง ได้จากใจจริงๆนะยอมจริงๆถึงจะหลุดนะครับถ้าเสแสร้งก็ไม่หลุดนะครับเพราะตัวเองล็อกตัวเองอยู่นะ ประมาณนี้นะครับนะระบบโลกไปต่อไม่ได้นะครับนะจะทยอยเจ๊งไปเรื่อยๆ <laughs> เพราะว่า มันมันอยู่ด้วยตัวมันอยู่เพื่อตัวเองทั้งนั้นเลยระบบสมัยนี้นะ มันเป็นระบบที่เรียกอยู่โดยกรรมนะของระบบมิติที่สามนะ มิติที่ห้านี่อยู่โดยธรรมนะอยู่โดย ไม่ใช่ทำเอานะเออทำทอทง รอเรือสองตัวมอม้าทอทงรอหันมอม้านะเออนั่นน่ะ นะอยู่โดยธรรมนะครับอยู่แบบไม่อะไรนี่แหละนะอ่าแล้วยุคสมัยของพระศรีอริยเมตไตรก็จะมาเองนะครับนะตอนนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเราก็จะจะเจอ อะไรที่มัน เรียกว่าเปลี่ยนแปลงอ่ะเยอะนะพลิกหน้าพลิกฟ้าพลิกดินเยอะนะครับนะก็คือตอนนี้คือแบบไม่มีความหมายเรื่อยๆไม่ต้องยึดติดกับอะไรอ่ะเออนั่นแหละนะ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเองเนี่ยสว่างไสวมันก็เริ่มช่วยสังวัตช่วยโลกธาตุไปเองนะ โอเควันนี้ก็จบแล้วนะครับนะกับ New Age หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับยังไงก็เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ